เราจะมาดูดวงการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 31 สิงหาคม 2563 นะคะ กับคำถามยอดฮิตนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่เดอะซันนะคะ ก็ถือว่าถามว่างานการที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ รวมถึงอาชีพที่ทำอยู่ไม่ว่าธุรกิจการค้าหรืองานประจำงานอีเวนต์ต่างๆนะคะ งานอิสระถือว่ามาถูกทางแล้วมีความมั่นคงไหมนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าช่วงนี้นะคะ มีความมั่นคงมากในเรื่องของการเงินนะคะ เงินทองก็จะไหลมาเทมาจากอาชีพของเรากับกิจการค้าขายของเราอย่างนี้นะคะ งานอิสระก็จะมีคนมาว่าจ้างงานนะคะทำให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ โปรเจกต์ที่เราคิดอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ เอาออกมาสัก 2-3 โปรเจกต์นะคะ ให้มันเป็นความจริงนะคะ มันก็จะไหลลื่นนะคะ เงินทองก็ไหลมาเทมานะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือรับราชการนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเลื่อนเงินเดือนนะคะ มีความก้าวหน้าในอาชีพการงานนะคะทำธุรกิจค้าขายก็ถือว่าช่วงนี้ได้กำไรดีนะคะ มีโชคลาภจากเงินทองเข้ามานะคะ จากการขายทรัพย์สินมรดกนะคะ หรือการเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือมิเช่นนั้นก็จากหน้าที่การงานการค้าขายนะคะ ลงทุนไปก็ได้กำไรตอบกลับมานะคะ ถามเรื่องการเงินโชคลาภนะคะ ถือว่าช่วงนี้มีโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะ แล้วก็มีเงินก้อนเข้ามานะคะ จากหลายๆทางนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพการงานหรือเงินก้อนที่รอคอยนะคะ ถามว่าบางคนอาจจะสอบเข้าทำงานหรือว่างานอยู่นะคะ คุณสอบได้แน่นอนนะคะ หรือบางคนสอบเข้ารับราชการคุณได้แน่นอนนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ถือว่า ผลการเรียนผลการสอบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ รวมทั้ง คนที่จะเรียนต่อนะคะ จบการศึกษาแล้วได้เรียนต่อทันทีนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่เจ้าหญิงนะคะไพ่อิมเพรสนะคะ ก็ถือว่า ช่วงนี้นะคะ คนทำทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าทำธุรกิจค้าขายงานประจำนะคะ งานอิสระหรือรับราชการนะคะ ก็ถือว่า คนเพศหญิงจะมีอิทธิพลกับคุณมากนะคะ ถามว่ามีความมั่นคงกับหน้าที่การงานไหมนะคะ ถ้าเป็นได้เจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้เพศหญิงนะคะ ช่วยเหลืออุปถัมภ์เราก็ถือว่าเราจะมีความก้าวหน้านะคะ รวมทั้งคู่เรานะคะ บางคนก็อาจจะทำธุรกิจกับคู่ของเรานะคะ กับคนรักของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีดวงส่งเสริมกันนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ หรือทำกับบุตรบริวารนะคะ หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยเหลืออุปถัมภ์เรานะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ การงานก็มีความมั่นคงนะคะคนรับราชการก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้เราไปช่วยงานช่วยราชการอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ามีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ หรือบางคนก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่ง หรืออาจจะย้ายกลับภูมิลำเนานะคะ ก็ถือว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะคะ โปรเจกต์ที่คิดไว้นะคะ สมปรารถนาแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับอาชีพอุปโภคบริโภคของกินของใช้สวยๆงามๆอย่างนี้ได้หมดนะคะไพ่เจ้าหญิง รวมถึงการเกษตรด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ ถามเรื่องการเงินโชคลาภนะคะ ถือว่าการเงินโชคลาภดีมากนะคะ ได้โชคลาภนะคะ จากการทำธุรกิจนะคะ จากการที่ทำอาชีพของเรานะคะ ทำมาค้าขายนะคะ ลงทุนไปก็ได้กำไรกลับมานะคะ หรือโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะ โชคลาภจาก เงินตกเบิกอย่างนี้นะคะ หรือโชคลาภจากการเป็นนายหน้านะคะ โชคลาภจากการขายทรัพย์สินมรดกนะคะ ถือว่าเงินทองไหลมาเทมานะคะสำหรับคนว่างงานก็อาจจะได้งานแล้วตอนนี้นะคะ จะมีคนฝากฝังงานให้เรานะคะ หรือเพื่อนๆนะคะที่เป็นเพศหญิงนะคะ แนะนำงานให้เราบางคนก็สอบบรรจุเข้ารับราชการจะได้ไหมอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าได้แน่นอนนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจเข้านะคะ ยังไงคุณได้สมหวังแน่นอนนะคะ น้องๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ ผลการเรียนผลการสอบออกมาดีเยี่ยมนะคะ ผลการเรียนดีนะคะ คนจบการศึกษาก็จะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีหรือสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่ อัศวินถือดาบนะคะ ถามว่าหน้าที่การงานตอนนี้มั่นคงไหมนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ เอาโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาทำอาจจะมีปัญหาอุปสรรค หลากหลายนะปัจจุบันนี้ให้คุณต่อสู้อดทนนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ห้ามท้อแท้นะคะ ถ้าท้อแท้แล้วมันเป็นไปได้ยากนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณสู้ยิบตานะคะ สู้ไม่ถอยอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะทำโปรเจกต์นะคะ หรือธุรกิจการค้าอะไรต่างๆ มันจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปนะคะ ก็จะดียาวเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือรับราชการอะไรต่างๆนะคะ ปัญหาอุปสรรคมันมีแน่นอนในช่วงนี้นะคะ ให้คุณดิ้นรนฟันฝ่าไปนะคะ อุปสรรคทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพของคุณนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือบางคนทำมาค้าขายนะคะ จากที่เงียบอยู่นะคะ ก็จะพอคุณฟันฝ่าอุปสรรคมีแนวทางนะคะ อย่าไปนั่งเศร้าระทมอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกเศร้าไปอ่ะมันเสียเวลาเปล่าๆนะคะ เอาเวลาทุกเศร้าของเรามาคิดโปรเจกต์ดีๆนะคะ สินค้ากระจายออกไม่ได้ก็มีโปรเจกต์โปรโมชั่นอะไรต่างๆนะคะ ลองคิดดูนะคะ คุณก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะหาแนวทางไม่ได้นะคะ แต่จากนี้ไปคุณอาจจะต้องมีอุปสรรคในเรื่องของการที่คุณจะต้องคิดโปรเจกต์คิดแนวทางที่จะทำยังไงที่กระจายสินค้าของคุณออกไปได้นะคะ โปรเจกต์ไหนที่มันเป็นไปไม่ได้คุณก็ ปิดมันไปนะคะยกเลิกมันไปนะคะ หาโปรเจกต์ใหม่มาทำอย่างนี้นะคะสำเร็จแน่นอนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ มันอาจจะมีอุปสรรคเยอะนะคะสำหรับการเงินนะคะแล้วก็โชคลาภนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนอะไรมากมายนะคะ โชคลาภก็ถือว่าได้จากการเหนื่อยยากของเราน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะ การเงินได้มาจากการเหนื่อยยากของเรานะคะ ต่อสู้ดิ้นรนนะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงก็ยังต้องรอไปก่อนนะคะ ยังไม่มีโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะสำหรับคนว่างงานจะได้งานไหมนะคะ บางคนสอบเข้ารับราชการจะได้ไหมนะคะ ก็ต้องอาจจะ ยื่นรีโซเม่ไปหลายๆที่หน่อยนะคะที่แรกไม่ได้ก็จะได้ที่อื่นนะคะคุณต้องแบบว่าต้องรอคอยสักเดือนหนึ่งนะคะก็จะถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะงานการคุณได้แน่นอนแต่ไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ ถือว่าช่วงนี้นะคะเรายังพยายามไม่มากพอนะคะต้องต่อสู้ดิ้นรนมากกว่านี้อย่างนี้นะคะสำหรับคนที่จะสอบเข้ารับราชการนะคะก็ต้อง ติวให้หนักนะคะหรืออ่านหนังสือหนักกว่านี้นะคะผลการเรียน ผลการสอบถึงจะดีนะคะผลการสอบของคุณนะคะถึงจะ ออกมาดีนะคะไม่ได้คราวนี้ก็น่าจะได้คราวหน้าอย่างนี้นะคะก็ถือว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะคะจนกว่าเราจะพยายามได้อย่างเต็มที่ก่อนนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่มีอุปสรรคมากมายนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาถือว่าผลการเรียนผลการสอบก็ถือว่ายากพอสมควรนะคะช่วงนี้อาจจะต้องใช้ตัวช่วยเข้าหาอาจารย์นะคะให้เพื่อนช่วยติวอย่างนี้นะคะมันถึงจะผ่านพ้นอุปสรรคในช่วงนี้ไปได้นะคะเพราะเจอวิชาที่ยากนะคะแล้วเราเองก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรู้สึกท้อแท้อะไรอย่างนี้นะคะต้องหาขวัญกำลังใจพอสมควรนะคะ ถึงจะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะมุ่งมั่นตั้งใจยังไงก็ผ่านพ้นแน่นอนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่10เหรียญนะคะช่วงนี้นะคะก็ถือว่าการเงินการทองดีนะคะ ถือว่าการถามเรื่องโชคลาภการเงินนะคะถือว่าจะโชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะได้เงินได้ทองจากการขายทรัพย์สินหรือได้เงินได้ทองจากการเป็นนายหน้าค้าสังหาริมทรัพย์อย่างนี้นะคะหรือทำธุรกิจค้าขายได้เงินง่ายทองมากกว่าปกตินะคะ อาจจะทำงานประจำนะคะก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ปรับเงินเดือนอย่างนี้นะคะรับราชการก็มีการปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะสอบเข้าเป็นข้าราชการได้หรือสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ก็มีความก้าวหน้านะคะคนทำธุรกิจค้าขายนะคะลงทุนไปก็ได้กำไรตอบกลับมานะคะ10เหรียญก็ต่อยอดในเรื่องของธุรกิจค้าขายได้เลยนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องดิ้นรนฟันฝ่าพอสมควรนะคะก็ถือว่าเหนื่อยแต่ก็ได้เงินมามากมายนะคะ สำหรับคนที่ว่างงานนะคะแล้วสอบเข้า รับราชการหรือสอบเข้าทำงานนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นบวกนะคะคุณสอบได้แน่นอนได้งานที่มีความมั่นคงนะคะในเรื่องของการเงินแล้วก็หน้าที่การงานนะคะบางคนสอบเข้ารับราชการคุณสอบได้แน่นอนนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะผลการเรียนผลการสอบถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะคนจะเรียนต่อก็เรียนต่อได้เลยนะคะหลังจบการศึกษาแล้วอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่เลเวอร์นะคะช่วงนี้นะคะก็ถือว่าอาจจะทำบางคนอาชีพนะคะก็อาจจะทำมีอาชีพการงานที่จะต้องทำกับคู่ของเรานะคะหรือคิดโปรเจกต์คิดธุรกิจนะคะที่จะทำกับคู่รักของเรานะคะแต่ก็เป็นไปในทางที่ดีเพราะว่าสองหัวก็ดีกว่าหัวเดียวใช่ไหมคะ ร่วมกันคิดโปรเจกต์ต่างๆก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะบางคนทำอาชีพอิสระนะคะก็ถือว่าจะมีเพื่อนฝูงนะคะหรือคนที่รักใคร่ชอบพอกันนะคะแนะนำงานดีๆให้เราต่อเนื่องนะคะคนที่ ทำงานประจำนะคะก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะให้เราได้เจริญในหน้าที่การงานนะคะคนที่รับราชการก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือเรานะคะคนที่ดูแล้ว มีอุปสรรคในเรื่องของการงานนะคะก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ เรานะคะแนะแนวทางในการทำงานต่างๆนะคะให้ราบรื่นเป็นไปในทางที่ดีนะคะถือว่าคนทำธุรกิจค้าขายก็มีคู่ค้าคู่สัญญาที่ดีพอสมควรนะคะก็ถือว่าธุรกิจค้าขายเป็นไปในทางที่ดีนะคะถามเรื่องการเงินโชคลาภนะคะก็จะได้จากคนใกล้ชิดนะคะให้การช่วยเหลือหรือมิเช่นนั้นนะคะจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงจากคนรักอย่างนี้นะคะเสี่ยงร่วมกันอย่างนี้นะคะก็จะมีโชคลาภเข้ามาอย่างนี้นะคะการเงินการทองอาจจะ คู่รักเราเป็นคน support เรานะคะช่วยเหลือเราอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีหรือมิฉะนั้นนะคะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ ญาติพี่น้องอย่างนี้นะคะให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์เรานะคะการเงินการทองก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมายนะคะถามว่าคนที่สอบเข้าทำงานหรือว่างานจะได้งานไหมอย่างนี้นะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ จะได้งานจากคนที่เพื่อนฝูงกันแนะนำงานให้เรานะคะหรือคู่ของเรานะคะ แนะนำงานที่ดีให้เรานะคะคุณก็จะได้ทำงานที่ดีนะคะบางคนก็อาจจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะหรือสอบเข้ารับราชการได้นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะก็ต้องอาศัยเพื่อนนะคะอาศัยอาจารย์นะคะช่วยเหลือในเรื่องของการเรียนนะคะก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะคนที่จะจบการศึกษานะคะคุณก็จะจบสมหวังจากการช่วยเหลือของเพื่อนหรืออาจารย์นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะได้ไพ่เมจิเชียนนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็ตามนะคะก็ถือว่ามีความมั่นคงนะคะแล้วก็ดีแบบไม่คาดฝันนะคะบางคนทำธุรกิจค้าขายนะคะคิดว่าของก็ขายไม่ได้เงียบอะไรอย่างนี้นะคะแต่จากนี้ไปนะคะก็ถือว่าลงทุนไปก็ได้กำไรกลับมาของก็จะขายดิบขายดีนะคะไม่ว่าจะทำอาชีพอิสระนะคะทำงานประจำหรือรับราชการก็จะดีแบบไม่คาดฝันอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้ตำแหน่งมาแบบไม่คาดฝันนะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งอย่างนี้นะคะล้วนแต่เป็นไปในทางที่ดีนะคะแต่คุณก็จะมีเซนส์ของคุณเองนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ งานอีเวนต์ก็งานอิสระก็จะมีคนมาว่าจ้างงานคุณนะคะก็จะมีเซนส์นะคะว่าเราจะรับงานนี้แล้วงานนี้ก็จะต่อยอดไปได้อย่างนี้นะคะหรือทำมาค้าขายก็จะมีคู่ค้าคู่สัญญาที่เรามีเซนส์ว่าคนนี้จะนำพา ซึ่งการงานมาให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีอะไรที่ดีนะคะ ต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ เงินทองก็จะไหลมาเทมานะคะ โชคลาภนะคะกับการเงินนะคะ การเงินก็ถือว่าจะได้มาแบบไม่คาดฝันนะคะ รวมถึงโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะ ก็จะได้แบบไม่คาดฝันนะคะ ก็ถือเคล็ดนิดนึงนะคะ ไม่ต้องนั่งเฝ้ารอนะคะ ให้ทำเป็นลืมๆไปอยู่ดีๆคุณก็จะได้เงินแบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ผลการเรียนผลการสอบออกมาดีกว่าที่เราคาดไว้นะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษาคุณจบสมหวังแน่นอนนะคะ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าการงานที่ทำอยู่มีความมั่นคงไหมก็ถือว่ามั่นคงพอสมควรเลยนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะ ก็มีเทคนิคนะคะ คนทำธุรกิจการค้าก็มีเทคนิคในการค้านะคะ เป็นคนเก่งที่ติดต่อสื่อสารนะคะ คู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าก็ติดเราอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเอาโปรเจกต์ไหนมาทำนะคะ ล้วนมีความสำเร็จทั้งนั้นนะคะ ก็ค่อยๆทำไปอย่าเพิ่งรีบเร่งนะคะ เอามาหลายๆโปรเจกต์ในทีเดียวนะคะ มันก็จะเหนื่อยนะคะ ก็คือทำโปรเจกต์หนึ่งให้ราบรื่นก่อนให้อยู่ตัวก่อน แล้วก็เอาโปรเจกต์ใหม่มาเริ่มทำไปเรื่อยๆนะคะ ต้องหาแนวร่วมหาเพื่อนหาอะไรมาช่วยเหลือนะคะ รวมถึงคนรักของเราก็ได้นะคะ บางคนก็ทำงานประจำนะคะ ก็จะมีความก้าวหน้าในเรื่องของอาชีพการงานนะคะ คนรับราชการก็มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนนะคะ คนทำงานอิสระนะคะ ก็จะได้งานที่มีต่อยอดได้ยาวนานนะคะ มี คนมาจ้างงานให้เรานะคะ แบบงานที่ มีความก้าวหน้านะคะ เราได้แสดงศักยภาพได้เต็มที่นะคะ เขาก็จ้างงานเราต่อเนื่องนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะสำหรับโชคลาภการเงินการเสี่ยงนะคะ ช่วงนี้ก็มีโชคลาภจากการงานนะคะ การเสี่ยงก็มีบ้างเล็กน้อยนะคะ งานก็เงินก็ได้จากงานของเรานะคะ ก็ถือว่าได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยพอสมควรนะคะ บางคนลงทุนไปคนทำมาค้าขายนะคะ ก็ได้กำไรตอบกลับมาได้ขยับขยายกิจการของเรานะคะ สำหรับคนที่สอบเข้าทำงานนะคะ หรือสอบเข้ารับราชการถือว่าคุณได้งานทำแน่นอนนะคะ ไม่เกิน1เดือนนี้คุณได้งานที่ดีแน่นอนนะคะ แล้วก็คนที่สอบเข้ารับราชการคุณสอบได้สมหวังแน่นอนนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ผลการเรียนผลการสอบออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษาจบสมหวังแน่นอนนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ